เพื่อนๆวันนี้เราจะมาก้อยเนื้อกินกันนะคะเพื่อนๆ โอ้ย เพื่อนฝูงก็มาอะไรเร็วแถะเนาะ นี่เป็นเนื้อหมูนะคะโมนาสับจนละเอียดเนาะโมนาจะไม่ทำเป็นชิ้นนะคะ <laughs> โมนาถึงกินดิบได้ก็ไม่กล้ากินเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงของเราเนาะมีตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็หอมผักชีเนาะ แล้วก็ มะนาวข้าวคั่วนะคะ แล้วก็นี่ พริกพริกผงชูรสน้ำปลาแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาหั่นเครื่องปรุงกันก่อนค่ะเพื่อนเพื่อที่จะ ใช้ปรุงเนาะหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ หั่นตะไคร้เป็นชิ้นบางๆเนาะ ชิ้นฝอยๆเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะใส่ ค่ะต่อไปใบมะกรูดค่ะเพื่อน โมนานะคะใส่หั่นตะไคร้เยอะนะคะโมนาชอบใส่ตะไคร้เยอะๆเนาะ กินโดนตะไคร้แล้วมันอร่อยนะคะนี่ใบมะกรูดก็หั่น ฝอยนะคะฝอยเล็กๆนะคะ เพื่อที่เราจะใส่เข้าไปในนี่เนาะ ค่ะเพื่อนๆต่อไปก็หอมผักชีเนาะ นะคะ หอมผักชีด้วยเราใส่ลงไปให้มันหอมเนาะ มะนาวค่ะ มะนาวนี่หั่นเป็น เว้นๆไว้เนาะจะบีบนะคะบีบใส่ กับเนื้อนะคะ เขาบอกว่ามันจะสามารถ ฆ่าพยาธิได้เนาะ <laughs> ค่ะบีบ หั่นเป็น เว้นๆไว้เนาะ นี่ค่ะ หั่นไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะใส่เท่าไรก็เดี๋ยวคอยดูนะคะ นี่เนาะเครื่องปรุงก็มีอยู่แค่นี้เนาะเดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยนะคะ ลืมไปค่ะหั่นพริกลูกโดดสัก สองลูกนะคะ เอาไว้ใส่ลูกโดดเนาะ จะได้กินโดนพริกจะได้ สะใจสักหน่อย <laughs> หั่นมือสั่นๆเนาะ เนาะ อ่ะใส่ลูกโดดสักแค่นี้แหละ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้เครื่องปรุงแล้วเนาะ ค่ะกันตอนแรกนะคะ เราก็บีบมะนาวเนาะ เพื่อจะฆ่าพยาธิ <laughs> ใครบอกนะคะ <laughs> ก็บอกมาเนาะ นี่ค่ะ บีบมะนาวลงไปก่อนเลยเนาะ นี่ฮะ เปรี้ยวๆเลย มันจะได้จี๊ดจ๊าด นี่ค่ะ บีบมะนาวลงไป <laughs> เอาทุก เอาทุกซีกเลยหรือเปล่า ลองดูนะคะอ่ะโมนาขอตัว คนก่อนเนาะ อันนี้ไปดูสูตรเขามาแล้วนะคะทำตามสูตรเขาเลยนะคะ คนอีสานเนาะ <laughs> คนอีสานทำแต่ว่าอันนี้เขมรจะทำนะคะเขมรทำสูตรนี้ ก็ใส่อีกสัก ซี่เถอะเสียดายนะคะไหนๆก็ปาดแล้วเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อย่างนี้เนาะ ถ้าไม่เปรี้ยวยังไงก็เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะคะ ต่อไปนะคะ ใส่ผงชูรสเลยค่ะ ผงชูรสเนาะขอใส่สัก ช้อนชาหนึ่งเลย เพื่อความอร่อยนะคะ <laughs> ต่อไปพริกผงเนาะ พริกผงก็ต้องใส่เยอะๆอ่ะมันถึงจะเผ็ด อ่ะ นี่ ใส่ไปเลยค่ะเครื่องปรุง ต่อไปน้ำปลาค่ะเพื่อน อ่าน้ำปลาใส่แค่นี้ก่อนต่อไปพริก ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วนี่โมนา คั่วแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ มา ข้าวคั่วนี้ขอใส่สัก สองช้อนก็แล้วกัน ต่อไปก็คนเลยค่ะ ที่จริงต้องเอามือขยำนะคะแต่ไม่ไม่กล้าเอามือกลัวเพื่อนๆ ไม่กล้ากินด้วย <laughs> ค่ะเพื่อนนี่ ทำอย่างนี้นะคะ นี่ ข้าวคั่วหอมเลยค่ะ พริกผงเนาะใส่พริกผงนะ มันจะเข้าเครื่องกันเลยเนาะ กลิ่นมะนาว หอมมาโอ้ยยังไม่ได้ปรุงเสร็จเลยหอมมากเดี๋ยว ขอชิมสักคำดิ อืม ไม่ต้องห่วงเลยเพื่อนๆมะนาวสองลูกเด้อสูตร ต่อไปเราก็ใส่เครื่องกันเลยเนาะเครื่องปรุงเนาะ เครื่องปรุงใส่ไปหมดเนี่ย <laughs> ลูกดงลูกโดด อ่ะ คนไม่ได้อีก นะคะเพื่อน <laughs> คนไม่ได้ ค่ะเพื่อนๆหมอนาขอเปลี่ยนเครื่องมือการคนนะคะ มันนั้นมันล้นเนาะอันนี้มันเดี๋ยวจะมันจะไม่เข้ากันนะคะ นี่ ที่จริงค่ะหมอนาทำกินเนี่ยมันเอามือขยำเลยให้มันเครื่องมันเข้าเนื้อเข้าเนื้อเลยนะคะ นี่เราก็ใช้ ช้อนก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ นี่ค่ะ คนนี้เลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ ก้อยเนื้อหมูนะคะ นี่ สุดยอดเลยค่ะ อร่อยมาก นี่เวลาเรากินเราก็กินโดนตะไคร้ด้วยอะไรด้วย นี่นะคะ อืม อืม อร่อย ค่ะสวัสดีค่ะช่องโมนานะคะ วันนี้จะพามากิน ก้อยนะคะก้อยเนื้อนะคะเพื่อนๆเนาะ ก่อนจะกินนะคะ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะขาจรขาประจำนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจโมนานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ นี่เป็นวันนี้เป็นก้อยนะคะก้อยเนื้อหมูนะคะ ก้อยดิบเนาะ ต้องขอ ประทานโทษนะคะ ขออภัยกับสำหรับเพื่อนที่ไม่ทานดิบเนาะโมนาก็ นานๆครั้งค่ะไม่ก็ไม่กินประจำนะคะ ก็นานๆครั้งวันนี้ก็นึกนึกอยากนะคะข้าวเที่ยงก็ยังไม่ได้กินเนาะก็เลยนึกอยากค่ะก็เลยมีเนื้ออยู่ก็เลยนี่ค่ะ มามาทานด้วยกันนะคะขอลองดูคำแรกเนาะ นี่นะคะ ผักของเราก็มีหลายอย่างเนาะ มีแตงนะคะมีมะเขือ โหระพานะคะ แล้วก็ใบหอม อยู่ต้นหนึ่ง ที่เหลือจากสายนี่แหละเนาะ ใบมะกรูดก็มีค่ะเพื่อน เนาะ มาเรามากินกันคำใหญ่ๆ เดี๋ยวจะขอกินใบโหระพาหน่อยเนาะ ใบโหระพา นี่ค่ะ ข้าวก็มีค่ะอืม ไม่ได้กินเปล่าๆหรอก กินโดนหัวตะไคร้ก็อร่อยค่ะเพื่อน ใส่พริกผงเยอะๆ ใส่เยอะๆทุกอย่างให้มันถึงเครื่องอ่ะ มะนาวก็ใส่เยอะๆ นานๆกินทีเนาะ ถ้าไม่หิวมันก็กินไม่ได้นะเพื่อน ต้องหิวก่อน นะ เนื้อหมูนี่หมดน้ำไม่ได้ซื้อนะคะ เนื้อหมูหนึ่งกิโล คือเพื่อนบ้านเอามานะคะ เขาเอามาแลกข้าวกินนะคะ คือเพื่อนบ้านเขาไม่มีข้าวกินนะคะเขา เขาก็เลยเอาเนื้อหมูนะมาแลกบ้านโมนามีข้าวอยู่เนาะก็พอมีอยู่บ้างยังไม่ยังไม่หมดนะคะ ก็เลยเขาเอามาแลก หนึ่งกิโล ก็ว่าจะให้ข้าวเขาสัก หาบหนึ่งนี่แหละ เนาะเขายังไม่มาเอาเลยนะคะ อืม อืม เพื่อนเห็นหัวตะไคร้ไหมเนี่ย มันติดอยู่เนี่ย กินข้าวด้วย สักคำหนึ่ง ไหวหลาน หลานนอนหลับ โมนาก็ทำเยอะอยู่นะ ก้อนหนึ่งนี่แหละ ก้อนใหญ่อยู่ ลูกโดด พริกลูกโดด โดนลูกโดดครับเพื่อน โดนพริก หวาน จะกินอะไรคำใหญ่นักหนา <laughs> กินให้เพื่อนๆดูนั่นแหละ อืม นี่ กินมันไม่เคยได้กินเนี่ย กินแบบนี้แหละมันถึงจะอร่อย กินเนิบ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 เดี๋ยวมันไม่อร่อยอ่ะ อืม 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 คำใหญ่ๆ หมดแน่ๆ อร่อย นานๆกินทีอร่อย อืม อืม อย่าให้เหลือ อิ่มไปหลายวันเพื่อนๆเอ้ย อร่อยมากค่ะ แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะนานไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ